โดย
แปดสิบแสนแปดแล้วหั้นนะ
โดย
เออ
ยังบ่ได้ขายฮอดสามห้าสิบซ้ำ
โดยเออ
ก็ได้เงินสามสิบ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แหละเนาะ
เออ
อื
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะลูก
ม อืมอืมอืมอีหล่าไปโรงเรียนแต่ละมื้ออันนั้นเท่าไรจะซื้อเท่าไรจะละ
สามพัน
สามพันกีบอืมซื้อหยังกินลูกละสามพัน
โดย ซื้อน้ำได้กับกับกับขนม
ซื้อน้ำกับขนม
โดย
<laughs> แต่ก็ว่าพี่น้องเอ้ยข้าว
โดย
อืมเอาอีหล่าเอาเอาไว้ไปโรงเรียนเด้อ
นี่เอา
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้อ
อ
ได้จักมื้อนี่น่ะ
โอ้หลายมื้อ
หลายมื้อ
หลายมื้ออ่าจักมื้อหลายมื้อฮอดบ่สิบมื้อ
โดย ฮอด
ฮอดบ่
ไกลอีก
ไกลอีก
โดย
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาอ่ากำลังสิออกไปแต่เจาะน้ำเมื่อน้องสมโอเห็นอ่าประตู
สบายดี
สบายดีเด้ออ่าพากันมาแต่ไสอะน่ะ
ไปตลาดมาลูกเอ้ย
โอ้ไปตลาด
โดย
ไปขายผัก
โดยขายกระปูขายอย่างนี้นะลูก
อ๋อพากันไปจั่งซี้บ่นี่หั่นน่ะ
แม่นบ่เตียงเอ้ยอันนี้ก็
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ป้ากับพ่อลุงเพิ่นเคยไปซอยเลาอยู่
เวลาจ้ะ
อันนี้บ่น้องอันอีหล่าอันน่ะ
โดย
อิชื่อหยังก่อนนะ
น้ำใส
น้ำใสโอ้ยนางเอ้ยอ่าไปนำกันนี่
โดย
โดย
เอออ่าๆๆๆสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิกลับเมือเพิ่นหาก็มาแต่ตลาด
สบายดีบ่ตุ๊ก
เอออื
กระปูก็บ่ได้ขายเลยเว้ย
ม
เออ
ไปขายกระปูบ่
โดยได้ลูกบ่ได้ขายเลยบ่เตียงไอ้นี่
โอ้ย
ได้ลูกหอยก็มีลูก
กระปูหอย
โดย
เออๆๆบ่ได้ขายเจ้าไปหาอยู่ไสนี่น่ะ
แม่เอาน้ำเพิ่นมาขายลูก
อื
แม่เอาน้ำเพิ่นมาขายแล้วบ่ได้ขายบ่ได้บ่ได้ส่งคืนเพิ่นมันผักบงก็มีได้บ่เตียงทางหลังแม่
ม โอ้ยอันนี้หลาน
โดยลูก
อันแต่เฮามาเฮามาแต่กี้คือบ่เห็น
อันพ่อเพิ่น เอออยู่นำแม่เพิ่นเด้
เออเป็นหยังบัดนี้คือได้มาอยู่นำนำพ่อตู้แม่ตู้
อยู่นำแม่ <laughs> แม่เพิ่นไปไทยแล้วลูก
แม่ไปไทย
โดย
เออหมอพ่อเข้าคุก
ผู้ผู้ อันผู้เฒ่าดมเด้
โดย
โอ
ผู้แม่เว้าเด้
้บ่บ่ได้มาหาเลาก็แต่หึง
แม่ก็คิดฮอดหาลูกบ่เตียงเอ้ย
อันยังมาหาก็มาแต่โรงเรียนบ่ลูกหล่ะคืออั่นคือมีแต่ธง
ไปขายผักซอยแม่
อ้าวคือมีธงมีหยังทันได้เมือบ้านเลยบ่
โดยยังบ่ได้เมื่อเลย
เลิกแต่โรงเรียนแล้วไปพู้นเลย
ไปขายผักให้แม่
เออได้จักธงมื้อนี้หั้นน่ะ
ไปขายที่ได้ที่
หลาย
หึ
ห้าถุงได้ยังหลายอยู่ลูก
สี่ห้าถุง
ตายพี่น้องเอ้ยกะบาบกะเบาะไสอะน่ะเรือนไกลเติบบ่น่ะ
เอาเด้บนลูกไปซอยแม่เด้
เออกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยมืดปิ๊กแล้วลูกเจ้านี่แหละแม่มา
อ่ามันมืด เลยพี่น้องเอ้ยอาพี่น้องเอ้ยอันนั้นเอาขึ้นขึ้นรถเราเมือบ่หรือว่า
นี่นี่ลูก
ฮะ ก็สิฮอดแหละเนาะ
โดย
เอ้
โดยก็ฮอดแล้วลูก
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยคือว่าไปแบบซี้คุมื้อบ่แม่เฒ่านี่น่ะ
แม่น
เออ
ถ้านำบ่ไปเฮาก็บ่ได้กินเลย
โด
ไปซุมื้อเดี๋ยวนี้ก็แหละค่ำเดี๋ยวนี้แต่มื้อใดก็ค่ำเดี๋ยวนี้ซุมื้อบ่เตียง
ย โด
ประมาณสี่โมงก็ยังเริ่มออกไป
ย อือๆๆๆๆ
ป้านานอนผู้เดียวอยู่เฮือนเด้
บ่ อ๋อ
นอนผู้เดียวเพิ่นแล้วอัดตู้ไว้แล้วก็ป้า
แล้วก็กลับขึ้นมาเฮือน
อ๋อ
แม่ก็ย้านเด้อยู่ ไปผู้เดียวแม่ก็บ่กล้าไปเด้มันอยู่ไกลย้านนำทาง
อ๋อพี่น้องเอ้ย เอาๆ มาเดี๋ยวเอานี่ให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย เอิ่ม ใช้ข้าวเราเหลืออยู่บ่โอ้ยบ่เตียงก็เมื่อแหละสิสิเมื่อแล้วยังบ่ได้ อ่านั่นเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนเด้อ เอาขนมให้อีหล่ากับข้าวก่อน สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะเอาตูนซื้อซื้อซื้อ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง พี่น้องเอ้ยอ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวมาส่งยายเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ อยู่เพื่อนไปไปคอยเมื่อเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นหุ่งเนี่ยนี่เนาะ
ฮ่าโธ่
บีบเดี๋ยวให้เจ้าหุ่ง
ได้อยู่เฮาเยื้องให้ก็ได้ ไฟนี่ก็สิเบิดแหละพี่น้องเอ้ยไฟนี่ก็บ่ได้สาก อ่าโธ่ อยู่ พู้นเนาะ ข่อยพู้ตะกี้มันบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
โดยตอนตอนลูกมาหาแม่มันหกเด้
ตะกี้เป็นทางน้อย
อ่า
เดี๋ยวนี้ดูไปพูน
เป็นนั่น
อ่าๆๆๆมันมันแปลกๆอยู่พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้เพิ่นมาถมมานั่นเบิดแล้ว
มาบุกเบิกเฮ็ดจัดสรรเลย
อ่า
จัดสรรดิน
โดย
เป็นเฮ็ดทางเฮ็ดลักไฟมา
มันไปใช้ไผ่ของบ่มือติด
อืม
โอ้กับพี่รอมันเลยดังก็ก็แก๊กแก๊ก
อืม
ตืดรอเลย
ประตูเพิ่นก็ย่างบ่ตรงบ่ได้ขานั่นพี่น้องเอ้ย
เก้าปีแล้วเป็น
เออ
มีโอกาสดีเลย
อืม ตัวนี้ก็จับจับข้างหนึ่ง อ่า
ตู้นำแน่
โดยยู่ประตูนำนี่ยู่ รถถีบนำนี่พี่น้องเอ้ย อ่า เนาะ
จะได้จะได้นอนโอ้มาได้กับนึ่งข้าวนี่มา
โอ้เมื่อนี่ก็นึ่งข้าวต่ออีกบ่นี่น่ะ
แม่
เออ
สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงแล้ว
โดย
เลิกตลาดมามันก็ช้าเด้
มื้ออื่นนี่แห้งดึกตลาดนัดเด้ลูก
อืม ตื่นตื่นดึกอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
ห้าโมงลูก
อืม
ห้าโมง
อีหล่าก็ไปนำกันบ่
ย่านที่ได้ผู้คนไปอยู่อีตนเพิ่นเด้
โอ
ย่านเด้ลูก
้ ป้าผู้เดียวก็บ่ได้อีกมามามาเดี๋ยวบ่าวส่งให้ตัวนี้
ยังบ่เป็นหยัง
เออแม่แล้วป่ะ
ฮะ
ก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย
จากทาง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เด้ฮอดแล้ว
แล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องจนบ่จื้อได้
แม่
บ่เตียงมาตั้งแต่สองปีก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่แม่นะลูก
เออ
แล้วเป็นอะไร
เพราะว่ามันบ่ได้เป็นทางแบบนี้
แม่
ทางนี่น้อยพี่น้องเอ้ย
น้อยเลยให้เพิ่นยับดินแม่เข้าหลายเติบในเบาโตเอา
อื ม
อืมทางเขาซื้อดินเนี่ย
อืมอืมอืม
เบาโตยับขอทางแม่ก็เฮ็ดยับให้เพิ่นเลย
อืม ใครดอกต่อไปก็สิมีคนมาอยู่หลายอยู่กับใครอยู่เนาะ
โอ้ย
อ่าผู้นั้นชื่อที่ผู้นี้ชื่อผู้นึงเลย
แม่นแม่น
เมื่อกี้เป็นป่าโอ้เป็นตาย้านอีหลี
แม่น
อืมพื้นไฟเข้าแล้วก็ใครอยู่บ้าน
โอ้ย
อืม
อันลูกก็ฮู้ถ้ามีมีแต่ละคืออันนี้ฮู้จะคีบลูกแล้วเราแล้วเอาไฟเข้าให้แม่น่ะลูก
อืม
ถ้ามีมีงานจีนด้านนี่
โดย
เบ้านี่
เพิ่นเห็นในคลิปเฮาบ่
โดย
อืม
โดยแม่ได้
เข้าไว้แล้วใช้
ได้
เอาเอาเอา
นอนนอนดิ
อืม มันมันเป็นแบบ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 ยันบ่ได้เลยนี่ก็เนาะเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
โดยบ่ได้โดยเป็นแบบนี้แล้ว
อืมมีแต่ชุกไปอย่างเดียว
มีแต่สุกมีแต่พ่อเจ้าอะไรสุก
อ
อันืนี้มันก็ฮักไปทางไหน
ม
หักแล้ว
ลูก
อืมอืมอืม
ฮักแล้วงัดก็ได้น่ะลูก
งัดบ่ได้แล้ว
งัดบ่ได้เลย
ลุ่มเนี่ย
อันนี้
อืม
อื
ทางลุ่มคน
ม อืมแต่ก่อนมันงัดเอาเนาะพอไปได้
โดย มีแต่พ่อเจ้ายูเอา
เออ
ใส่ต้นเพิ่นอยู่ดอกยูก็ได้
อืมยู่กับขาบ่ดีซ้ำเราก็ได้
เนาะ
โอ้ เอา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 โอ๊ะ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 
อ่าหยุดเลย
อืม
เอาล่ะได้บ่ล่ะป้าป้ามาเปล่า
เออป้าป้าป้ารถละป้าป้าก่อนรถนะ
ทางแคบแล้วไปบ่ได้
อ่า
เป็นรถคน
นี่อ้าว
อ่า
นี่เออ อืม
โอเค
โอ้ย
ฮอดแล้วพี่น้องในบ้านนี่
แล้วลูกเอ้ย
อืม
นี่แหละอะไรก็มาค่ำมามืดเลย
โอ้ย
เพื่อนำสร้างลูกเจ้าให้แม่กับบ่แห้งจ้าเพื่อได้ลูก
โดย บ่สู้แฮงบ่แม่ อ่า
บ่แห้งจะเทื่ออันใดอัน
อ๋อน้ำน้ำน้ำใช้ได้ตลอด
โดยอันใดฮะแล้วแม่นเบ้าแสนซื้อให้แม่เขามาลักแล้วลูก
อ่า ลากแล้วนั่นน่ะ
เออแม่ซื้อไม่นี่นะ
อ้าว
สามีมี่ซื้อให้แม่ไม่ลูก
อืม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 
เขามาลักเอาเขาไปขายเครื่องนี้แล้วมาเขาตักเอาเลย
โอ้ยโพดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ลักเอาแล้ว
อ่า
นี่นะใกล้แป้โตเขาก็เอา แม่ขายอยู่โละเพาะเล็ก
อืม
ไม่ ฉันก็เอา โอ้ย มาขายดูหน่อยเอ้ยขายดู
ขายได้บ่
ขายบ่ได้ทั้งหมด
อืม
เบ้าลีก็มาเด้มาสัมภาษณ์หลานด้วยนะ
โดย
อืม
ว่าสิเข้ามาดูแต่ว่าคำ
โย
อันเดียวกันบ่รู้แหละ
โดย
อืม อืม โอเค
อืม
อืม
อืม นี่แหละลูกเอ้ยเฮือนก็ได้
โอ้พี่น้องไง
อืม
เฮือนมันคับแคบเราก็
แยกลาย
มองขายเครื่องขายของเนาะ
โดยโดยลูก
ก็ฮุบกันไว้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้ก็เจ้ามาพากอันนี้ทหารก็เจ้ามาปลูกเฮือนอยู่นี่เด่นเด้
อื ม
เขามาพากแห้งเฮือนน้อยตัวนี้เอามาพากแห้ง
อ๋อเครื่อง อ๋อเครื่องเพิ่น
โดย
มาฝากไว้
อือ
เครื่องเพิ่นบ่นี่
แค่หมดอันนี้นะของทหารหนูได้เฮือนห้ลังนี้
โอ ของทหาร
โดย
เพิ่นจะมันเฮียก็เลยมาฝากไว้
โดย
โอ้
อืมนี่แหละลูกเอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮือนก็ได้
อืม
อืม นี่แหละ
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย อ่าคับแคบอยู่หน่อยหนึง
แม่กันเลยอันนี้ก็เบ้ายาวเด้ไปเฮ็ดให้แม่เด้
อ่า อืมอืมอืม
ตอนลูกมาช่วยแม่ห้องน้ำห้องในตะกี้ยังบ่มีห้องน้ำไหนลูก
แม่ ตั้งแต่ข้าวตะกี้พุ่นแหละบ่เตียงมาซอยละสอง
โดย เออ
อ่าปีปลายพี่น้องเอ้ยผู้นี่ก็ฮุบกระปูก็กลับมา
โดย
อ่ากระปูห้อย
กูบ่ได้ขายลูก้
โอ ย
บุ้งก็ยังหลายอยู่ด้วย
เขาเลยเบิดเลย
อืมมันเพิ่นตักข้าวให้
อื ม
เติมเอาอีกแม่สิตักให้
นั่นแหละไปโหลดเบิดละ
แม่ได้ได้ดูพอได้ซื้อกิน
ครับมีตัวบังคับอีก
อืมผักอันนี้ก็แม่น
โดย
โอ้
ผักบุ้งเด้
อืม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 
เออ
ตัวแค่พักบ่งก็ไปเลย เบิด เขาเติมรถมันถูก
ไปขายอันอันนี้ อันน่ะ
โอ้ย
โอ้ไปเฮ็ดถุงเท่าไดไม่ตู้นี่เออ
แม่ซื้อละสิ
เอาเออเอาเอาเอากระ
แม่มาขายห้าพัน
กระเจเจ้าจะมันลืม ถุงละห้าพัน
โดย
อื
แม่ก็ได้พันเดียวนะลูก
ม ได้ถุงละพันกีบ เอาเข้ามาละเอาเข้ามา
ไปหับเครื่องเพิ่นมาขายต่อแต่หาบ่ได้
อื ม
อันนี้ผักบุ้ง
เบิดละ
โดย
อืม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 
เอาจานมาดูนางนี่ละ
เบิดละบ่ อ่า
มาเลยจานมาดูลูก
ฮะ
ได้ซ้ำ
จานดำใส่ผักบุ้ง
ต้องทำไงบ่ตัวนั้นตัวนั้นเลย
อืม ตะกี้ก็อยู่สอง
อ่าพี่น้องก็ใช้อันเจ้าไปขายมื้อนี้ อ๋ออันนี้เอามาจะใช้เบิ่งอีกละมีมีไม้เจ้าเนี่ยลูก เออเจ้าน่ะซื้อ
น้ำใส
ซื้อน้ำใสอายุจักปีนะนาง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีเข้าโรงเรียนปหยังล่ะ
โดย ปห้า
ปห้าและเอ
โดย
อพี่น้องเอ้ย เข้าโรงเรียนห้องปห้า อ่าลูกออมผู้ใดก็
ลูกอันซื้อดมเพื่อเข้าคุกเลยตอนที่จะตะกี้จะปักกระดิ่งเลยตอนนี้เพิ่นส่งไปเบี่ยงแล้วลูก
อื มอ่ะ อ๋ออันผู้ที่แม่ว่าอันตะกี้หันอยู่ปากกระดิ่งไง
โดย
ตอนนี้ท่านได้ออกบ่ตอนนี้
บ่
เพิ่นย้ายไป
เอ
บางเกี่ยว
อบ่ได้มีมีพี่มีน้องบ่เรา
ก็สิมีก็มีแต่เฮานี่แหละ
บ่แม่นว่าเอ้ยน้องน้องเรา
บ่มีแต่ผู้เดียวนี่ลูก
ได้ผู้ได้ลูกผู้เดียว
โดยผู้เดียวนี่
เออแล้วอยู่นำไผตะกี้ตอนเฮามาหาเจ้า
อยู่นำตะกี้อันนั้นแม่นตะกี้ก็อยู่นำพ่อนำแม่นี่เนาะ
อาๆๆ
แล้วเพิ่นไปขับรถอยู่ปักซันพ่อกับแม่เพิ่นแล้วเพิ่นละเอาเมื่ออยู่นำ
โอ้
หลังจากเพิ่นจับพ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นเลยเอาลูกเฮานี่ไปสืบสวนแล้วผู้ลูกชายแม่นี่รับหมด
อืม
ว่าเมียบ่ได้เฮ็ดมีแต่เฮาเฮ็ดแล้วเพิ่นปล่อยออกมาเมียน่ะ
อื
ปล่อยมาแล้ว
ม
เขาเจ้าโทรมาว่านางนางอุ่นนี่สิไปไทย แล้วเอาน้ำใสมาอยู่น้ำซาย้านมันเอาไปขายถึงได้แม่น่ะไปต้อนเอา
อืม อื
อืม
มคือว่าอันนั้น อันผัวนั้นพ่อเพิ่นนี่อ่าตั้งแต่ถูกติดคุกที่ว่าแต่ก่อนหั้น
โดย
อ่าแล้วบัดนี้แม่เมียน่ะพ้นโทษออกมาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้รับหยัง
โดย พอแล้วอ้อแล้วหนีแล้ว
แล้วเราไปไสบัดนี้
หมู่เลยว่าไปไทยอื้อ
บ่จักเลย อ๋อ
บ่ฮู้เลย เอามาอยู่นำ
เจ้าเห็นแม่เจ้าอยู่บ่ล่ะ
เห็นเห็นมันก็บ่จื้อปานใดนะลูก
เห็นอยู่ แต่ว่าบ่จื่อ
อืมเพิ่นบ่ได้บอกว่าว่าเจ้าเพิ่นไปไส
เพิ่นเพิ่นสิไปไทยเนาะลูกมันเว้า
อื ม อืมๆแล้วมามาอยู่นำพ่อปู่ย่าเด้เนาะ
มาอยู่นำ ย่าปู่
อืมๆย่าปู่พี่น้องเอ้ย
หาไทเฮาอะเอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไทเฮาอะ
แต่แม่นถ้าว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ต้องเป็นเป็นทางแม่
อืม คือทางพี่คือทางพี่แล้วแม่นเขาเอิ้นปู่ย่า
แม่นๆอื
ไทปากซันเขาก็ว่าแนวหนึ่งเด้ลูกอืมพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ม
แต่พอทำไม่เท่ากับเมียของเมีย
อืม
อืม
แม่น
เมียของ
อืมแม่นๆ
อันนี้พัด เฮาธรรมดาก็เอิ้นย่าเอิ้นปู่เอิ้นเฮาเขาพัดเอิ้นแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
อื ม มาอยู่นำนี่แล้วบัดนี้เนาะเป็นจะว่าเป็นกับผ้ากำพร้อยเพิ่นตัดสินแล้วบ่นั่นน่ะอ๋อบ่ได้สิออก
โดยนอนนำกันอยู่นี่ เจ็ดปีลูกหาก็ได้สามปีปลายเดือนสิบเอ็ดถึงเต็มสี่
อื มยังเหลืออีกสามปีปลาย
โดย
เออๆๆๆเอาๆพี่น้องเอ้ย
อีกสามปีปลายจังว่า
อดเอาเด้อล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยสามพอ
โดย
โดยเนาะ
ออกมา มีน่ะบ่จักเลยจักว่าอยู่ไส
บ่จักรวยบ่จักเลย
เอ้ ยสร้างว่าแท้
มาอยู่นำนี่แหละไปเข้าโรงเรียนนี่แต่ว่าปีหน้าเนี่ยคันเพิ่นว่าอั่น เก็บเงินเก็บคำน่ะคันมีผู้ส่งผู้ยื่นแม่ก็จะให้ออกนี่เรียนหนังสือเก่งแล้วลูกเอ้ย
อื
เมียโรงเรียนแสนเจ็ด
ม
เรียนหนังสือเก่ง
แสนแปดเนาะปีนึง
อืม
อื
เรียนหนังสือเก่งอยู่
ม อืมๆๆๆตอนนี้ได้มีค่าใช้จ่ายหยังบ่ล่ะ
มีแต่ซื้อกินไปโรงเรียนเนาะมื้อ สองสามพัน
อืม บ่ได้บ่ได้เสียหยังบ่
แหละลูก
บ่
โอ
บ่ได้เสียเพิ่นยกเว้นได้ปีนี้นะลูก
้ เออๆถ้าว่าขึ้นม.พู้นแหล้วมันสิเสียหลายเนาะ
ยังปีสิมา โดย
อืม
เออ
ค่าธรรมเนียมโรงเรียน
อืมเรียนไปโลดบ่เป็นหยังดอกอ่าคันมันบ่มีแล้วบ่าวสิช่วยได้อยู่ดอก
ตามโรงเรียน โดย โดย
ดำแสนสองสามแสนกีบนะ
โดย
พี่น้องนี่เนาะ อืมเจ้าอยากเป็นหยังเจ้าใหญ่มานี่ล่ะ
หมอ
เป็นหมอ โอ้เป็นหยังคืออยากเป็นหมอ
โดย อยาก
สาเหตุ
อยากมาปัวพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อยากปัวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าโอ้ย
โดย
เห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วเป็นแบบนี้อยากปัว เออ
โดย
เออๆปัวระบ่าวนำเด้อเสียเด้อต่อไปเด้อ
โดย
โดย
บ่นี่เด้จังซี่ระบ่าวเฒ่าไปก็สิ
<laughs>
เนาะมันก็สิเป็นคือกันเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่ตอนยังน้อยยังหนุ่ม
พักโรงเรียนแล้วไป เอาน้องนำให้พ่อเตียงน่ะน้องน้องสาวน้อยเยอะเลยได้น้องเขาเบิ่งโทรอยู่ตลาดเด้ก็จะเปิดได้เบิ่ง
อื ม อืม อืมๆๆเรียนเก่งๆเนาะ
โดย
โดย
อืม
ไปดำนาปีกายนี่
บัดพักเรียนแล้วบ่าวสิเอาไปขายเครื่องนำขายเจ้า
โดย
โดย
ขายเครื่องเป็น
เป็นแท
อื
้
เป็น
ไล่เก่งๆของอยู่ปห้าเด้
ม แล้วบ่าวมีร้านขายเครื่องอยู่ ไปบ่ไปอยู่นำอืมไปบ่
โดย
บ่รู้
บ่
<laughs>
<laughs> สิกล้าไปอยู่บ่คิดว่า
ไปแล้วล่ะนะลูก
อืม
เข้าเรียนจักมาพอเตียงก็มาส่ง
เออเพราะว่าเพิ่นยังเพิ่นยังบ่เคยเห็นเด้ยังบ่ทันได้ลื้อ
น้องใหญ่ แม่น
เออ
อ้ายของพ่อลีมามื้อนั้นเด้
เออเพิ่นยังทันได้ลื้อ
สัมภาษณ์ลูกอืมเพิ่นได้
แล้วบ่มาหาแม่เฒ่าเจ้ามามาช่วยแม่เฒ่าตั้งแต่สองปีปลายแล้วแต่บ่ได้มา
แม่นลูกแม่นลูกแม่น
อืมเพิ่นยังบ่ลืมพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ลืม
ขายได้เท่าใดมื้อนี้
ได้หลายอยู่
หลายอยู่ได้จักแสนหลายอยู่
ได้สี่ห้าสิบ <laughs>
<laughs>
ผักยังหลายหอย
เออ ถ้าได้กินข้าวแลงมื้อนี้น่ะ
ยัง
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 เออกระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กิน
อันนี้จะเอาไปไปขายบืนบ่หรือว่าใดๆนี่เอาไปขายบืนอีก
โอ้ ก็นั่นแหละ
บืนมันมีตอนเช้า
โดยหมดมื้อแล้ว
โดย
อื
มื้ออื่นน่ะ
มเบิดมื้อเลย
อือ
อื
ตลาดนัดเด้
ม
หมดมื้อ
อันนี้ปลูกเองบ่หรือว่าไปรับเพิ่นมา
แม่ซื้อเอา
ซื้อเอา
สวนอินทรีย์เขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยลูกเอ้ยปลอดสารพิษอันนี้นะ
อื ม
คันผักตลาดแล้วแม่นบ่เอามันเปื่อยนี่
อืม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 
อันนี้เขาเจ้าปลูกอยู่หนองเต้านี่เด้
อื
จะเอามาปั่นให้ขาย
ม
แม่ก็ซื้อสองมัดห้าพันแม่ก็มาขายมัดสามพัน
อื
ได้มัดละพันมัดละพันลูกเอ้ยบ่ได้หลาย
ม กำไรมันละพันมันละใดไปนี่เนาะโอ้ย
โดยโดยโดยเดี๋ยวนี้ก็บ่หมดแต่ก็บ่ทันได้ทุน
อืมทุนเพิ่นลงทุนเท่าไหร่นี่
กำไร หอยอันก็แสนหนึ่งแม่ซื้ออันนี้ก็
อื ม
หกสิบพันอันนี้ก็ซาวพันลูกเอ้ย
อืมอันนี้อันนี้แสนนี่อันนี้หกสิบอันนี้สามพัน
โดย
แปดสิบแสนแปดเลยนะ
โดย
เออ
ยังบ่ได้ขายฮอดสาห้าสิบซ้ำ
โดย เออ
ก็ได้เงินสามสิบ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แหละเนาะ
เออ
อื
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแหล้วลูก
ม อืมอืมอืมอีหล่าไปโรงเรียนแต่ละมื้ออันนั้นเท่าไรจะซื้อเท่าไรแต่ละ
สามพัน
สามพันกีบอืมซื้อหยังกินลูกละสามพัน
โดย ซื้อน้ำได้กับกับกับขนม
ซื้อน้ำกับขนม
โดย
<laughs> แต่ก็ว่าพี่น้องเอ้ยข้าวได้ซะน่ะมากินอยู่เฮือน
กินอยู่เรือนแม่นึ่งแต่
โดย
เออ
เช้าให้ไป
กินกับหยังแต่แต่ละมื้อ
บางเทื่อก็ กินปลากระป๋องเด้พ่อจันเพิ่นซื้อให้
อื
แล้วก็มี
เด้
ม อืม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 
ปลากระป๋องแหน่มีแหน่แต่กี้ก็บ่มีหยังกิน
อืมไฟอันนั้นบ่แม่นได้เขาซื้อมาให้กี่บ่
โดย
ป๊อยังยังอยู่พี่น้องเอ้ยใช้ได้อยู่บ่
บ่ฟังมีแต่วิทยุ
อืมบ่มัน <laughs> เออมันถึงเลยเนาะ
บ่เก็บไผน่ะได้ลูกเอ้ย
เออ
แต่ฟังแต่วิทยุ แต่ว่าอันอันนี้น่ะสาวดอนเอาให้แม่เด้
อื
แต่กี้ยืมโทรศัพท์น้อยนี่มาเด้
ม
ยังพอเห็นหุ่งมาแล้วก็ดอกลูก
โดย กายมาได้เห็นแล้วสุกงอมแงมงอมแงมอยู่พี่น้องนี่เนาะมาค่ำไปที่ถุงมือบ่
ทุกมื้อ
บ่
ทุกมื้อ
โจ้พี่น้องเอ้ย
พักแต่วัน
ไปจักโมงใช่ไหมตุ
แม่ไปอั่นเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
โดยเอาติบข้าวไปกิน
เบิดมือเลย
อือ
อ๋อขายอยู่ในหม่องกระตูบมันบ่
หมดมื้อ หมดมื้อเลยลูก
คนขายเบิดมือบ่อยู่ในหั่นน่ะ
วันพุธแล้วหมดมื้อ
โอ
มื้ออื่นนี่หั่น้ ไปหมดมื้อได้โตไปแล้วก็ เก้าโมงสิบโมงไปแล้วก็ส่ำนี้มา
โอ้
มื้ออื่นมื้ออื่นวันพุธ
หลานก็ออกมาเข้าโรงเรียนแล้วก็ออกมาขายช่อยนะฮะเนาะ
แม่นอือ บ่ได้มาเรือนดอกแม่บ่ให้มาย้านลูกย้านนำทาง
เออ เออๆแต่ก็ว่าก็บ่พี่น้องเอ้ย
ย้าน
เอออนาคตกำลังสิอันนั้น แล้วก็ได้
ช่วงหนึ่งอั่นเพิ่นว่าพ่อเพิ่นตายเนาะเพิ่นเขาโทรมาว่าบักโดงมันตายแล้วได้
อืม อื ม
โอ้ยแม่ไปบะไปบ่ไปเบิดเพิ่นก็ว่าตายแล้วลูกชายเจ้าน่ะเพิ่นเป็นบวม
อื
เพิ่นเอาไปปัวลูก
ม อืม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 
เพิ่นเอาไปปัวแล้วเพิ่นปล่อยมา ว่าจั่งโทรโทรมาบอกว่าบ่ได้ตายเด้
อื ม อืมอืมอืม
แม่ก็อยู่ไปเทื่อละบ่เตียงเอ้ยลูกเอ้ย
โดยเอาเอาสั่นพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียง สิเอาเงินให้หลานน้อยไปโรงเรียนก่อนไปเข้าโรงเรียนก่อนพี่น้องเนาะ
โดยเนาะ
อ่า โอ้ยเนาะ
บ่ตุ้นก็ไปกินต้นแม่เด้อหอยกับกระปูแม่ก็เอาให้เด้อ โดย
อืมอันนั้น อ่า
ใส่ถุงให้พ่อตุ้นเนาะ
โดยโดยโดย
น่ะ
อ่า
กระปูหลายแล้วแม่ก็ว่าบ่อยากเอาแล้วบ่เตียงอะย้านแม่บ่มีเงินให้ว่าเอาโลดเอาโลดแม่เฒ่า แล้วจั่งให้เฮา
อันอันผู้เพิ่นเอามาให้แม่นบ่
เออมันหลายโพดมื้อนี้น่ะลูก
อื
กระปูน่ะมันหลายแม่ก็บ่อยากเอานั่นแหละ
ม มันไต่งุมๆอยู่หั่นน่ะ
อืมตายอยู่มันทันได้ตายเลย
อื ม โดย บ่เอาดอกมันไต่จักสิเอาบ่
เอาไปก็บ่กินก็เอาไปให้ผู้อื่นกินลูก
ฮะ บ่บ่เอาดอกไม่ถูกมันมันมันยังไต่งุมๆอยู่
เออตายแล้วมันบ่ได้ตายนะ
เฮา มันมันทันได้ตายเฮาบ่
โดย
อ่า เอาอีหล่ะเอาเอาไว้ไปโรงเรียนเด้อ
นี่เอา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ได้จักมื้อนี่น่ะ
โอ้หลายมื้อ
หลายมื้อ
หลายมื้อ
โดย
อ่าจักมื้อหลายมื้อ ฮอดบ่สิบมื้อ
ฮอด
ฮอดบ่
กายอีก
ไกลอีก
โดย
อ่าคือยอมแท้เฮ้ย อืมซื้อกินโลดมันเบิดแล้วล่ะบ่าวสิเอามาให้อีกมื้อน่ะ
โดย
ซื้อกินโลดเด้ออ่
โดย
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 า
โดย
อื
เอาผักบงเนาะลูกเนาะผักบงนี่เนาะ
ม อืม
บ่เตียงเอาผักบงให้แม่ค่ะ
อืม เออเออถ้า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 เอาเอาเอาผักก็ได้เออ
โดย โดย
มีแต่
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยเรา มีแต่เฮาสิ สิซื้อซอยเรามื้อนี้
โดย
เออเราเราไปขายได้ได้ประมาณเท่าไหร่แม่จะไปขายแต่เก่า ตอน
อันคันแม่นคันแม่ได้ขายหมดก็ไล่เบิ่งกว่า
อื
ผักมีจักถุงแนวละพันใบก็บ่ฮอดห้าสิบดอกลูกเอ้ย
ม
บ่ห้าสิบพันดอก
อืม ฮอดบ่สองแสน
อย่าไปฮอด
บ่ฮอดซ้ำ
อืม บ่ฮอดแล้ว
<laughs> เออ บ่เป็นหยังนี่มีแต่เฮาซอยเมาซื้อซอยเจ้า
โดย
สองแสนได้ไหมเด้อ
โดยสาธุ
อ่าโดยโดยเอ้า
อืม
มีแต่ว่าเอาเอาผักให้เฮาเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วบ่อื่น
โดยแม่จะให้หมดแลลูก
บ่บ่อันเฮาเอามื้อเฮาก็กินบ่เบิดมีแต่เอาเฮาสิเอามาต้มใส่หมี่ใส่หยังเล็กๆน้อยๆก็พอละ
โดย โดยลูกโดยโดยโดย
อ่าไว้ให้เจ้าเอาไปขายมื้ออื่นเนาะเพราะว่า
โดย ให้ลูกแม่
อ่า
นี่
อ่า
หอมนี่ก็บ่ลูกหอมนี่
ผักหอมฮะ
หอม หอมปลอดสารพิษได้ลูก
อืม
หอมปลอดสารพิษ
อ่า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 
เอาเอาลูก
นี่บ่
ให้เขาเตียงลูก
อ่าอ่าอ่า
อืม
นั่นก็พอแล้วบ่ตุ้นเอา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 อยู่บ่
เออ เอาเอาเอาโลดบ่โลดเอาโลดเอาโลดลูก แม่เอาให้
โอเคโอเคพอละ เพราะว่าเฮาอันนี้ก็เอาเป็นอันนั้นซื่อจะมาเจ้าจะให้แต่ว่า
เออ เลยลูก เลย ก็จะให้เลย
อันนั้น บ่น้องเพิ่นนี่ก็เมื่ออยู่นำกันนี่แหละกินนำกันนี่แหละบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดย โดยลูกโดยโดย
อ่า
โอ้ยร่ำไม่รวยเด้อบ่เตียงเด้อลูกเด้อสุขภาพเข้มแข็งฟ้าใหม่ปีใหม่ลูกเอ้ยให้ลูกฮั่งลูกมีลูกความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อลูกเด้อ
โดย <laughs> โด ย สาธุ
สาธุแม่ก็ได้ลูก
อ่า ไปซะละบ่าวกลับก่อนเด้อเมื่อก่อน
โดย
โดย
หากินข้าวกินน้ำเฮียนเก่งๆเด้อใช้อันนั้นเด้อประตูนเอามามามาพี่มาพี่
โดย โดย
นี่
นี่
เอ่อขนมเจ้าบ่ต้องซื้อละบ่าวซื้อมาให้บักลายนี่
โดย
โดย
นี่ซ้ำสิกิน พี่น้องเลย
โดย
อ่า
ซื้อน้ำปูเด้อมื้อสามพันน่ะมันโลด
อ่า บ่
<laughs>
<laughs> อ้าวบ่ต้องซื้อ
ขอบใจเด้
โดย
อ่าโดยกินซ้ำสิกิน
อ
ใจลูก ใจละลายละ
<laughs> โดยพี่น้อง
เอา
โดย
เลยโอ
ข้าว้
ยเนาะเอาเอาเอา
เขา
อืม
เอาเอากล้องมาพี่เด้อพี่น้องเลย
เงา
อืม
อ่าโธ่ อืมไปไป
ขอบใจลูก
มีแต่เอาผักนี่แหละเมื่อพอได้ต้มใส่มาม่ามีมีกินโดยอยู่ดีมีแฮงเด้อพักผ่อนซะ ค่ำละ <laughs> กลับป่าเด้อประตูเด้อโดย
ว่ากันได้ตลอด
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยแค่นี้แต่มีพื้นมีไฟบัดนี้เนาะ
สุขภาพแข็งแรง
อื ม
เว้าโซ่แล้วก็ฮู้จักเจ้าเด้ล่ะว่า
อืมฮู้จักอะไรเฮา อันพี่น้องเอ้ยชื่อที่ชื่อทางนำเราเท่าไหร่เลย ชื่อให้เพิ่นนั่นแหละอ่าชื่อช่วยเหลือเพิ่น
เพิ่นละบอกเพิ่นเห็นเพิ่นละบอกเพิ่นแม่นี่เด้อบ่าวอันโซ่เอ้ยว่า แม่คิดฮอดน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ซอยแม่ว่า
<laughs> เห็นเบลลี่เล่าให้ฟังอยู่อ่าแต่ว่ามายังบ่ฮอดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพอดีเจอเราพอดี
โดย โดย
เอ้
ก็มีเวียกไปเวียกลูกก็ไปเวียก
ยเนาะ เออๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย
โดย โชคดีนะลูกเด้อ
เจ้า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 อ่า โดย ไปข้าวน้ำซ้ำปลากินก็พอมีอยู่บ่
โดยเด้บ่จันมาให้
เออโอเคโอเค อ่าเพราะว่าต่อไปก็สิได้แวะมาเยี่ยมเรื่อยอยู่ดอกเพราะว่าทางนี้จะได้เข้ามาทางนี้เรื่อยอยู่
ใจเลย
<laughs> โดยโดยกลับกันเด้อล่ะเด้อโดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย อ่าขอตัวกลับก่อนเด้อบาดนี้ป้าตัวไปทานป้อง
โดย นี่แบบอันนี้
งอมงอมงอมหมดเลย คือจะไปหาก้านเขียดก้านหยังครับพี่น้อง
เอาการเขียนน้อยได้บ่เตียง
ก้านเขียดน้อยบ่
เอานิ่งๆฮ้อนๆนั่นนี่การเขียนน้อยด้วย
เออ โดย
อยู่ในห้วยในห้อง
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง อ่าเอาลงที่ก่อนเพราะว่ามันสิสะท้อนแสงพี่น้องเอ้ยสิเดินทางกลับก่อนบัดนี้มาเจอประตูก็มีตู้เพิ่นบ่เตียงเคยซอยตะหึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อรถขอรถเข็นให้เพิ่นตั้งแต่สมัยก่อนๆอ่าแต่ว่าหลานเพิ่นท่านได้อยู่น้องน้ำใสท่านได้มา อ่า ช่วงนั้นนี่ไปอยู่น้ำใช่อยู่น้ำอ่าพ่อแม่อยู่ปากกระดิ่งบ่แล้วพ่อแม่เพิ่นถูกจับ บัดนี้ก็ อ่าเพิ่นลงมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยก็สองปีปลายแล้วบ่เตียงบ่ได้มาหามาหาตั้งแต่
มาอยู่นำปู่นำย่า
ข้าวอ่าทางนี่ยังน้อยๆนะประตูนี่ยังเป็นห้อม
อื ม
รถรถบ่เตียงเข้ามาบ่ได้จอดอยู่นอกพุ
บ่
ต้องขี่รถจักรเข้ามา
เอ
มีอ้ายคนหนึงอยู่บ้านพนชิมนี่แหละเพิ่นแนะนำมาบ่เตียงก็เลยมาช่วยเพิ่นหลายอย่างอยู่เจาะน้ำเจาะในอิหยัง
อ
ต่างๆนี่แหละพี่น้องก็บ่แซนแต่ก่อนเนาะ เอาจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยซอยเมาอ่าทั้งกระปูกระแป้งผักหญ้าขาหุ่นทั้งมีตู้เพิ่นขายบ่เบิดเนาะ อ่าเมาแต่ก็เอาซองสามอันนึงดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้เราไปขายต่อบื้นเนาะ อีตนแล้วพี่น้องเอ้ยไปประตูนไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
โดย สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะบ๊ายบายไป
อ